สั้น มึงเปิดยานมาเหรอ
ก็กูโหลดเข้ามาเห็นก่อนกูก็พูดก่อน
อ๋อ
เราก็เห็นพร้อมกันน่ะ
อ๋อ
เอาเหรออุ้ยกูโหลดช้าเหรอ
กูไม่เห็นไม่ตอนแรกกูนั่งเล่นโทรศัพท์อยู่ เอาวะ
สนใจสลับเลนไปดูไม่อ่ะเจอเซตน่าจะหนัก
ไอ้โดสเจอตัวอะไรก็สู้ได้ยาโอะ
เออ
กูเจอยาโอะกูชอบ
เวทเปล่าเวทเปล่า เวทเปล่า
แต่มึง
ไม่ไปอ่ะ
ไม่
เอาโล่มาแล้วดิ
ถามไปเฉยถามไปเฉยไม่ได้ให้ไปถามไปเฉย
ไปไหมเจมส์ ก็เอาตัวตีใกล้ไป
เฮ้ยกูไปด้วยกูไปด้วย
ทันเหรอ
เรา
ไอ้โดสเสียเวล
เราเอา
โดสลงอะไม่ทันเว้ย
ไม่ต้องไปหรอก
แต่กูอัพโล่มานะ
ออกเวทเลยอะ
กลับเถอะ
แตก
คุยกับ
<laughs>
เจ้าเราไม่อยากออกเวทอ่ะไม่ออกแล้วกันนะ
น้องไอดีอ่ะ
เออ
เฮ้ย
อุ้ยตัวอะไรโดส
เซตไอพี มาเปล่ามาเปล่ามาเปล่า
ที่ไป
ทันเหรอ
พอเถอะ
กูจะเดินกลับเลนไงเนี่ย
เอ้า อะไรเนี่ย
ไม่ทันนะน่ะเวฟนั้นน่ะเสีย
อ้อมทางนี้อ้อมทางนี้
เสียตัวสองตัวน่ะ
ไม่เสียไม่เสีย
ก็คือเจมส์ก็ปั่นให้กูได้เช่นกันใช่ไหม
ก็
ใช่
ใช่ มันติดออนฮิตอ่ะ
เจมส์กูจะพยายามไปช่วยแล้วกันนะเราคอมมิทับก่อน
ไอ้เหี้ยติดคลิปอื้อหือ
แมวเฮี้ยนี่มีเรื่องหัวแหละ
<laughs> เวลสองก่อนเปิดเลยป่ะ
ต่อสนุก
ฮะไอ้สัส
ได้
ทำไมมันตีก่อน
เปิดได้เปิดเลยเปิดได้เปิดเลย
ตัวเราไม่งเคลียร์คีประยะไกลไม่ได้
โอ้หาย ระวังโอก
ยิงคีเลยก็ไม่ได้
โอกขึ้นแน่
อุ้ย โอเคสวยโดส
เออนี่แหละเพจ
ๆถอยเนาะถอยถอย
โดสได้โดสได้
เอาได้เหรอ
ไอพี่โอ้ my god
อ้าว
เพจสมิล่าไลเอสเรียวกดท้ายแรกลาคีฟ
สวยไหมสวยเพนไอ้โดสเพน
แพ้เลยฮะ
ไอ้ชดกลับไปตี
โลฟามาแล้วว่ะ
ไอพี่กูนี่ไง ตันแล้ววะ ไอ้เอ
เอาเล้ยเอาเลยเอาเลยกูไม่ไหวกูไม่ต่อแล้วนะเอาเลย
ย โอเคโอเค
มันไม่มีท่าสองแล้ว สวยสวยตรงมัน ทิศมาเอาแอสซิสมาเออ
โอ๊ย
กูไม่ตาย
ไม่ตาย
ตายปะโอเคสวย
Yeah, boy.
หกพอดี
ไม่หกพอดีแต่ก็ไม่ได้กดอันตีอะ
Yeah, boy.
น่าจะกูกดไง เจมส์
อะไรเหรอ
จะแทงคีไม่หยุดเลยด้วยนะ
เอาว่าเฮียเด็กปั้นกูอีกคนนึงแล้วอ้าว
อะไรนะ
คืออะไรนะ
มันอุ้มกูเข้าป้อมไม่ไหล
โดนลักพาตัว
ขึ้นรถตู้ ลาก่อน
พีพีมันมาช่วยได้ปะ
ได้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 
หัวแล้ว
เนี่ยมึงดูมึงดูมึงดูเนาะเขาแบบตรงนู้นเขาเรียกแล้ว
หนีไปก่อนโดน
เออ
เขาแบบเขาไปเลยไอ้ตรงเราแบบ เราคาดหวังแต่เขาก็ไม่มาหาเรา
โอ้
ไปทีเดียว
ยังก็ยังไม่สนเราเว้ย
โทษว่ะโทษว่ะ
คือแบบเลนเรามันก็แกงยากอะนะมันเป็นแบบยูมิเกาะตัวตัวเดียว
ไม่เป็นไร อืมใช่
เป้ามันมีให้เล็งเยอะ
ใช่ใช่เป้ามันน้อยเราต้องไป
เออแม้ว่าก่อนหน้านี้ยูมิมันยังไม่เกิดนั่นเถอะ
โดนรอไม่ทัน
รอดรอด
คือ เราจะยอมตายไป เฉยๆหรือเราจะต้องสู้กลับเพื่อให้เขามีโอกาสได้คิวเพื่อนเราด้วยเราก็ต้องเลือกอีกที่สองเลย
ไงนะ
หมายถึงว่าเราจะได้แบบ เสี่ยงสักหน่อยเผื่อเราได้คิวบ้างอะไรอย่างเงี้ย
โดนกูไปช่วยว่ะซัดมันเลย
นี่ดูไม่ต้องเรียกเขาก็ไปเว้ย
เรียนมันง่ายอ่ะเรียนมันง่ายอ่ะโดนซัดมันไอ้เหี้ย ยึดแม็ก
ไอ้เหี้ยเราเล่นกูอะ
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป ไอ้สัตว์ช้าไปแล้วโดน ช้าไปปะวะ
กูไม่มีอันตินี่ว่ะ กูว่ากด R รัวๆตั้งนาน
ไอแมวมานี่
sorry ว่ะ
ไม่ต้องไปแล้วเนี่ยนะ
อื้อ
เห็นปะเรียกทำไมเนี่ย รถจะพึ่ง
โอ้ย เวนเอ้ย
รถไปช่วยเจมส์กัน
อยากได้เพจอย่างไม่ได้
รถตรงนี้รถ
หรือว่ายังได้อยู่นะ
แม่งเอ
ว่าเขาน่าจะ
้ย
กลัวได้อยู่
มาก่อนอะ แต่เราต้องรีบดันคีย์เข้าป้อม ให้เขาแบบมาแทงคีย์ไม่ได้
เชี่ยโทษว่ะหนีมาได้ปะ
โอ้โห
โอ้เชี่ยโทษโทษโทษจริง นี่ผิดกูเลย
ฮะ
มาสี่อีกอะ
เดี๋ยวมันจะแฟดมาทำไมอ่ะ
เมื่อกี้แปดเหรอ
โอ้หาย
รถไปเลนหน่อยก็ได้กูเคลียร์เฮียนี่กัน
ไอ้เหี้ย sorry
จริงๆเว้ยกูว่าแมวตัวนี้มันวอน
<laughs> กวนตีนนะ
รีแทนเลยได้ปะ
นะ
ไม่สมัย
คือ
สัตว์เอ
อันติเขายังขึ้น้ไม่ครบนะเว้ยแต่ของเราอะ
ย
โอ้โหสไลด์ขึ้นมาเป็นข้อเลย
ของเรา นับแค่ของมึงเลยนะของกูนี่ต้องนับนะอันติกูอะ
เก็บแป๊บเดียวก็ครบซัน
โอ้ เอามันหมดเพื่อนเอามันหมด
หายไปแล้วอะ
สวย สวย
ยาโอยาโอยาโอต่อยาโอต่อ
เตรียมระวัง
วันนี้
โดนค่อยๆปล่อยลมมันหมด
ฮันแน่พวกมึงรู้สึกไงเวลาโดนปีคีแบบเนี้ยฮะ
ตบมันเออ
แล้วก็บอกว่าเฉยๆว่ะเนี่ยเป็นไงกูเคลียร์ <laughs> กูเคลียร์เสร็จแล้วด้วย skill เดียว
กูไปไม่ได้นะ
ชอบชอบ ชอบแบบติด ulti มึงมาด้วยอะแบบขอติดรถหน่อยเพื่อนอย่างเงี้ย
ให้กูเดินไป
ระวังนะพีแอดมันนกขึ้นไปหามึงนะ
เดี๋ยวค่อย
เออ
ตอนพลาด
มึงกูสามารถดูได้แบบว่าเมื่อไหร่ลิฟต์มันจะหมด
วันนี้มันจะสนุกจริงๆเลย
เออไม่
อย่างนี้ว่าโหอีกนานกูว่าลิฟต์มันใกล้หมดแล้ว ชิบหายแล้วไอ้นี่เฮล โหปั๊มแตกว่ะคุณต้องปล่อยนะ
ไม่แตกไม่แตก
ตีมังกรตีมังกร
ตีมังกรนะเนี่ยแต่ว่าเรา2-3อะนัดเราสู้ไม่ได้ดิ
แตกแล้วแตกแล้ว กูต้องไปมังกรก่อนไอ้เหี้ย
เฮ้ย กูไปตีหลังตาไม่ได้
อันนี้ตัวปลอมปะเนี่ยตัวจริงไอ้เหี้ย
สวย
ไอ้เดินเดินเข้ามาโดนระยะตีปกติ
เฮ้ย ไอ้เหี้ยมึงรีบเกิน
ขอบคุณนะตี้ขอบคุณ
ไม่โดน ไหวอยู่
มึงปั๊มสามนะอย่างเงี้ยอย่างงี้ปั๊มสามนะ
ไอ้เหี้ย ถาม
รู้อะไรหรือเปล่าแพทหน้าโดนบัฟไปแล้วนะ
จริงเหรอ
ใช่
เหี้ยละลิฟ กูกลับไปกันแล้วนะพี่ โอ้ไม่ได้แล้วลิฟตายไปแล้ว
โอ้ยเห็นนะ
ถึงได้บัฟ
ปั๊บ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 
บัฟอะไรอีกอะ
โธ่ ยอมตัดยาโออยู่
เอ
เชให้ปัง
อไม่รู้รู้แค่ว่าบัฟ
เหี้ย
พี่กำลังไปช่วย เจ็ดแหม่มไก่ หนีมาก่อน
หนีมาก่อนไปแล้ว
อมจูบ้านโดด
โอ้
<laughs>
แม่งเอ้ยตี มันมีทำไมมันตันสองจังหวะเลยวะ
อ้าวจริงมึงอยู่ไหนไอ้สัตว์ ร้านไหนมัน
เต็มเต็มเลย เฮ้ย
น็อต
ตัวนั้นอ่ะ บึ้ม
วิ่ง ไอหม
โอู้ <laughs>
ไอเต้าหมู ไม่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 
กูมาแล้วกูมาแล้วกูมาแล้วนัตตี้ต่อ
เดิน
ไม่
ได้อะไร
ถึง
ไอ้ปันร้องไห้แล้ว เอาไม่นี่หว่า
ร้องไห้อะไรล่ะฟื้นคืนชีพแล้วคนนั้นน่ะ
ไอ้ฟันโอ้โหกู
มาแล้ว
ให้กูหน้าแตกทำไมเนี่ย เอาเลยนะ
อ้าว
เอ๊ะ
นี่นี่นี่
เฮ้ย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 
โอ้ดูดีซีผม เหมือนไปแค้นที่ส่งมาจากชาติไหนมาก่อน
ไม่แขนยาโอกแขนแอดเว้ยหรือไม่ก็ไม่ถ้าไม่ใช่แอดก็คือป่านั่นแหละ
ไอ้เหี้ยแต่ต้องไปช่วยโดนละกูเข้าใจแล้วทำไมมึงต้องไปหาไอ้โดนไปบ่อยทีไอ้เหี้ยโอเคกูยอมก็ได้เลนมันเหี้ยจริง
โอ้โห เฮ้ยกูถามจริง
ว้าว จัด โอติโอติ อ๋อโอเค
เฮ้ยเซ็ตลงไปแล้วเซ็ตลงไปแล้วเพื่อนระวัง
ตัวมันเหี้ยจังวะไอ้สัตว์
โอเคโอเคไอ้เหี้ย
ไม่ก็อยากให้แบบมันใกล้ตายก่อนไงหรือไม่ก็แบบระยะมันถึง
ได้อะไรเนี่ย
knock up ก่อนอ่ะค่อย ulti อ่ะ
ถือว่าเราหายกัน
แต่คือไอเจมาโดนละ
โทษ
เฮ้ยได้
เฮ้ยตายนะยาโอะ เฮ้ย
ตาย
อยู่ได้อยู่ ได้
ตายอยู่แปลว่า
ไม่ตาย
เอาจริงคือแม่งรวยไอ้เหี้ยแม่งได้
มังกร 30วินะครับ
ไป แม่งได้5เพจกับ2มังกรไม่5เพจกับ1ป้อม นี่ไงแม่งจะมา
ได้ลิปอีก
เอาอีกด้วยสัตว์เอ้ย
แอนหายนะ
เอาอีกมันก็คงไม่ปล่อยเลนมือแหละ
กูว่าปล่อย นี่ไงมึงเห็นปะ
เออว่าปล่อย
กูว่าถ้าปล่อยเลนนั้นซ้ำกูว่ามันบ้าแหละ มันลึกนะเว้ยถ้าจะปล่อยต่อ
เพื่อแหลกเพื่อแหลกเป็นกูกูก็ยอมกูพูดเลย
ปล่อยเลยเออคุ้มกว่าจริง แต่คือตอนนี้กูไปช่วยมึงไม่ได้แล้วเพราะกูมีภารกิจที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น
The Greater Good
แม่งได้ 1
อืม
เอาเลยเอาแม่งเลยไหม
นาที
เดี๋ยวกูไล่แอดเอาเอง
เต็มเต็มเลย เซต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 ไม่
ไม่
ไม่ได้ว่ะเซ็ตแรงเกิน
เนี่ย
ขอบคุณครับ
เหี้ยแต่เมื่อกี้คือกูตีชาโคอ่ะคือกูตีตัวถูกอยู่แล้วนะแต่แบบพอไอ้ตัวจริงแม่ง
ตีตีตี
warp ไปอ่ะตัวปลอมแม่งเหลืออยู่ตัวเดียวไอ้เหี้ยแล้วแม่งตีระเบิดตู้ม damage กระจายเลย
มาปะล่ะมาปะล่ะมาปะล่ะ
เซตมาระเบิดไฟว่ะคุณ
มึงดูมันดูดเลือดดิ กูเห็นแค่มันดูดเลือดกูว่าท้อแล้วอะ
คือแบบ ไม่พี่แกงแล้วยังบอกให้แรงอีกเหรอ
เออกูกิน
แมวโดนแมวแมว
กูลองไปช่วยได้กูไปช่วยได้
มันแรงอ่ะ ต่อยทีหน้าแหกเลยนะ อ้าวไอ้นี่
อ้าวเจ็บเลี่ยง
ไอ้เหี้ย
ตรงกลาง
ไอ้เหี้ย
เก็บเรียบเลยนะเราอะเก็บเรียบเลยนะเราอะไม่เป็นไรเดี๋ยวโดนแรงให้
เห็นไหมเดี๋ยวไอ้ซันก็เกิด
สามารถอย่างวะ
เอาเหรอ
มันเอาพลังมาตบนั่นแหละ
ไปได้นะน็อตเมียนตีป่ะ
มีครับ
โอเคครับ
กูเอง
เต็มเต็ม ออกมาก่อน
อ๋อโดนอย่าทำอย่างนั้น แต่โอเคโอเค
รอดมาละ
ไอ้เจมส์ ทำอะไรอยู่
เฮ้ยแต่ละคนเฮ้ย
ตัวปลอมปีอะ
ไอ้ซันตอนนี้กูไม่เอานะ
มันฮิต
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไม่ได้เซต damage มันหนักเกินอะ
ที่เมื่อกี้ชาโควันฮิตไอ้เหี้ย
ตัวปลอมปีอนาถจัด
ไอ้น็อตตายนะเพราะว่า damage จาก ulti เซตโอ้โห ไอยูมิมันรู้แล้วมันรู้หลักแล้วมันไม่ก่อแล้วแอดอะ
นี่กูจะเอาเหี้ยอะไรไปกัน
แต่กู
ต้องเสียดาย
ทีตอน
ขอสารภาพผิดน็อตเมื่อกี้กู
เลย
คิดผิดหลงผิดเป็นยาสุโอะชั่วคราว
ไอพี
ที่เขาให้
โอ้โหโอ้
เอ้ย
ผลว่าโดนก็เลยต้องบัฟ
โห ไปด้วย
กำลังไปกำลังไปกำลังไป
บึ้ม
โคตรแรง
อันนั้นตัวปลอมนะตัวปลอม
ถุยหาทางถุยดี
ไอ้เหี้ย กูโดนเซตต่อยทีเดียว1,400อะ
สวยโดสตอนนั้นไม่ใช่แค่โดสนั่นมีเจมส์ด้วย
โอ้โอ้ไม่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 เลือดไม่พอ
อันติกูว่าไปกับสายน้ำเลย
คือ
โดสมันแรงกูตีเจาะโดสตีเจาะ
คือ
เจมส์
กูไม่เข้า fight นะแบบกูต้องไปแบบเก็บแยกแล้วล่ะ เพราะว่าถ้าเกิดอยู่ fight กับเซตนี่แม่งไม่ได้ไอ้เหี้ย
ๆแม่งเซ็ตจับปลาดุกทุ่มปุ้งไอ้สันหายไปครึ่งหลอด
แล้วคือทุ่มเสร็จแล้วแม่งต่อยต่อยต่อคือกูตายเลยกูลงไปนอนเลยอะ
ลงไปนอนลงไปคุยกับร่างม่วง
ต่อยต่อย ต่อย skill สองอะมันไม่มีอะไรการเซตได้บอกว่ามัน true damage อะ
ใช่ ได้ด้วยแอนก็กันไม่ได้แอนมันก็ไม่ตี
ดึงกูก่อนมาดึงกูก่อนเออ
อะไร
เออ
เออ
ก็น่าจะได้แค่ Frozen Heart นี่แหละ
ไม่ยอมกลับ
อิ่มๆเลย
เฮ้ยเฮ้ยตัวจริงตัวจริงตัวนี้ตัวจริง
มาทำไม
กูจะไม่ได้ปูอ่ะ
ก็แบบเราเดินไปไหนก็แทบไม่เคยได้อะไรเลย
แต่เพื่อนกูก็ได้มึง
แต่เซตอยู่แถวนี้ดิ
เข้าใจไหม
มังกรเกิดเพื่อนๆบ่อยป้อมไปก่อนแล้วเดินลงมาเร็วไอ้หมู
จะเจอตัวอะไรกลางทางไหมเนี่ย
ถึงเซนจะนี่จะเป็นเอ้ยเอ้ยเอ้ย
น็อตระวังเฮ้ยเฮ้ยตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ยตรงนั้นอะ
โอ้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 
โอ้โหเจอโจทย์
เจอกันน็อตตี้ไอ้เหี้ย
ไม่นะโดส
กำลังมาช่วยกำลังมาช่วยกำลังมาช่วย
ตรงนี้มันมีหวาดอะ
ได้อยู่แหละได้อยู่แหละ แล้ว
โอ้
เราจะทุ่ม สั่นดีหรอตรงนั้นอะ
ไอสัตว์ไม่ได้ขยับดีแม่เฮียกูตัดทุกอย่าง
ยาโออยู่ข้างหลังครึ่งหลอด ยาโอแล้วครึ่งหลอดอยู่ข้างหลัง
ไปโดนสตันตัวตันต่อเฮีย
ก็
อ่ะ
อุ้ยกดไม่ทัน มันสามารถกด skill สองระหว่างที่โดน stun ได้ด้วยเหรอ
เราอะโดนสตัน
ตัวอะไร
เอาเหรอขอโทษ
กู
อ้าวไอเด็กเฮีย
อยู่นี่อยู่นี่ยาวอยู่นี่
อ้าวโดน
เอ้าแล้วมันไปอยู่นั้นได้ไงว้าวกลับบ้าน
แปลกๆนะอันเนี้ยแปลกๆละ
ตัวไหนตัวจริงว่าเฮียอ๋อ
เนี่ยมึงได้คำตอบแล้ว
ก็ไม่ค่อยแปลกเท่าไหร่
อ๋อเอาถอยเถอะถอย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 เลยถอยเลย Help me please
กำลัง
Help me please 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 please
ถ้ามันเดินไปทางนั้นปะ
อันแน่มึงไม่มีดึงมันไม่มีดึงต้วนมันไม่มีดึง
แต่มึงแค่เดียวต่อยอะมึงก็แทบจะอ้วกแล้วป่ะ
แต่ตรงนั้นไม่มี damage
กูมีสตันไงไอ้เหี้ย
แต่ตรงนี้ไม่เยอะโอ้ ชุบอ้าว
อ้าวแต่คุณก็มีซามิล่าของคุณไม่ใช่เหรอ
โอ้โห นี่อะไรเพื่อนเอ้ยกดผิด มาเดี๋ยวนี้
เละแบบตัวละลายลงไปเลย
เออโดนอยู่ตรงนั้นไปแหละ
ตัวจริงตัวจริง
ใช่ตัวจริงอยู่กับมันอยู่กับมันอยู่กับมัน กูไม่มีสมัยโดน
ไอ้เหี้ย
อยู่กับมันไรมันเออไรมัน
เล่นกับตุ๊กตาเอ้ยเล่นกับตัวตลกตุ๊กตาเลย
กดโดน
แล้วไม่
ไปฆ่ามันเดี๋ยวนี้
มึงไม่รอดแล้ว
อุ้ยมันโดนลิ้น
เหมือนมันมีหวาดเลยว่ะเจมมันรู้อะ
โดน
เออมันเซนส์ดีจังอะ
พี่
เดี๋ยวต้องขนาดนั้นเลยเหรอ
โดนไปทางนู้น เอาอยู่นี่วะ
เล่นตัวตลกหรือตัวตลกเล่น
ไอ้เหี้ย
สเปซค่ะ
น่าจะโดนตัวตลก
นี่
วาร์ปไปแล้ววาร์ปไปแล้ว อ้าว
ไอ้จานกูอีกแล้ว
สมควรหมายถึงว่าไอ้น็อตรับมันทำไมเนี่ย
อุ๊ย
ปอมจะแตกกับเพื่อน
โอ้ย
จับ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 
มันไม่ได้ขยับมันไม่ได้ขยับ ไอ้เชี่ยกูโดนด่าเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ยใครตี
กูเองขอโทษ
อาจารย์ตี
โอ้ยโดนโดนโดน
โอ้ยเหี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 ้ย
ซอย
Bruh.
อ้าวเอาเมื่อกี้ใครได้โดนนะ ถ้าเกิดมึงจะออก
บอหมดไงเขามีแต่ตัวเอดี
ถ้าเกิดมึงจะออกเวทอะพี่มึงออกไอ้อันที่มันได้ต้านเวทเราลดต้านเวทอีกฝั่งไว้ดีกว่าล่ะอบิสซอลอะ
มันไม่มีตัวเวทฝั่งนู้น
เออไม่มีตัวเวท
ยี่มึงแรงกันนะเนี่ยเซต
แล้วเราก็ไม่มีเวท
ชาโคอะ
เอาไม่เรียก อุ้ยแต่เขาก็ต้องมีเนสตีแรงอะนะ
โอ้ยชาโคมันไม่แรง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เจมได้ปะ
อันนั้นตัวปลอมอันนั้นตัวปลอม
ได้อ่ะ
อ้าวไอ้เหี้ยโทษ
โอ้โอ้โอ้
อ๋อ skill ผิด
ตามไม่ทันอะแอดมันสโลว์คู่กับไอ้นั่นอะคู่กับยูเมีย
มันไม่ได้เอากัน
นี่ปลาดุกกูตีนักมวย
ไปตีมังกรไหมพี่เดี๋ยวกูไปตีด้านป้อมบนให้
มังกรนะมังกรไหม
กูไปมังกร เอาป้อมก่อนไหมอ่ะอยากได้ป้อมก่อนอ่ะ
ป้อมกลางอะเหรอ
ได้แล้ว เฮียนี่ไล่แม่งเลยไหม
ไอ้ตัน แอดมันได้ซอยนะเพื่อน
มันไม่ได้ซอยหรอก
แปลกละอันนี้แปลกละ
เพราะว่ามันตีกูไม่เข้าว่ามันตีกูไม่เข้าว่ามันตีกูไม่เข้าเฮ้ยไอ้นี่เอามัน
เฮ้ยไอแมวเหี้ย
มึงไงเนี่ย
กูเข้าใจความรู้สึกโกรธของมึงเลยนะ
เอาคืนมัน
กูเข้าใจดี
นี่พลังงาน
ตั้งแต่ต้นเกมแล้วตั้งแต่ต้นเกมแล้ว
<laughs>
จบได้เลยนะ เล่นยังไง โอ้โหเอ๊ะมันต้องตีกูไม่เข้าจริงอ่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดดโดดโดดถอยมาโดด
ระวังตัวปลอมระเบิดโอ้
หนีมาหนีมาหนีมาเอาไอ้เชี่ยโดดมา อุ้ยรอดู
โอ้
ว้าว
ไอ้ซัน
ได้มันกูได้มันได้มันจบ
เขา
โอ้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 
จบจบ ดีบอกกูไล่มันดีบอก
ดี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 ไล่ไปเลยไล่ไปเลย
ตัว
ตัวอะไรวะเซตเหรอ
เซตเซต
เฮ้ย ไปรถ
มันจะไม่เล่นได้ไงวะ
ตามมา
skill มันล็อกหัว
ไอ้ซันไอ้ซัน
เฮ้ย
เอามันดิเอาเชี่ยนี่ โดดไป
เราไม่ดันบ้านให้จบไปเลยเหรอเพื่อน
เออ
เอานี้ก่อนเอานี้ก่อน
เดี๋ยวก็โยนอีกอะไอ้เหี้ย
พีอันติพีอันติอันติเลย
โอ้ไม่สองคนเราไม่ไหวโดด
นี่ได้นี่ได้ ทีละตัวทีละตัวทีละตัว
เออเนี่ยแค่นี้จบ
เออ
มันตัวปัญหาของตัวนี้ไม่แค่ตัวนี้ตัวเดียวไอ้ตัวแถบ
ไอ้เหี้ยไอ้ยาโอะนี่ไม่ได้น่าเกี่ยวไอ้เหี้ยอันนี้คือหมั่นไส้ส่วนตัวเฉยๆแบบเห็นว่าเล่นยาโอะ
ไม่อยู่ดีมันโผล่กูจะไล่เซฟไปที่ยาอกโผล่ให้ค่ะ ไอ้เจมันแรงนะ
อุ้ยโลอย่างหนา หมอนบัตเตอร์ด้วยนี่หว่า
บับ นี่ไม่เข้าไม่เข้า ปับทำไมวะ
โอ้
ไอ้น้อยเมียตีมานะเมียตีมา
ไม่ทัน
สตันให้แล้ว เออ
เจ๊
เสียใจคนที่ไว้ใจกันมาตั้งนาน
ไม่ไม่ไม่ผิดคนแล้วมึงไว้ใจผิดคนแล้ว
เฮ้ยกูฮิวก่อนนะ
ยาโอะก็คือ
โอ้
เดี๋ยวค่อย เดี๋ยวค่อย
ค่อยๆค่อยๆเอาให้สุดเอาให้สุด
มึงโพสดีๆนะ
<laughs> เอาให้สุดไอ้เหี้ยแต่
ตายได้ไงวะ กูโดนไป1,000
เจมส์พร้อมกล้ากูยัง
กราบละ เปล่าที่จริงถ้าเล่นคาตาเวทอะตายมานานแล้วล่ะ
ชิ้นเมื่อกี้ก็คือถ้าเราตายหมดก็คือกูโยนเนี่ยกูเข้าทาง
ขอแบบเบนจางครับอดิต
ไม่เห็นช่วยพันเลยพันตาย
ถวายบังคมเลยไหม
อย่างน้อยอ่ะมันยังอยู่ในเลนกับกูนะเว้ยพี่
ฮานอต